สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 25 ตุลาคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเอาชนะคายา FC 3-0 อินชอนยูไนเต็ดพ่ายซานตงไทซานไป 0-2 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพ่ายเมลเบิร์นซิตี้ 0-2 เจอเจียง FC เอาชนะเวนฟอเรสโคฟุ 2-0 ชอนบุกฮุนไดมอเตอร์เอาชนะไลออนซิตี้ไป 3-0 คิชฉี SC พ่ายกับทางด้านทูแบงคอกยูไนเต็ดไป 1-2 ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 3 รอบแบ่งกลุ่ม บาร์เซโลนาเอาชนะชัตเตอร์โดเนตไป 2-1 เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเอาชนะลาซิโอไป 3-0 ปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาชนะเอซีมิลานไป 3-0 นิวคาสเซิลพ่ายกับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป 0-1 อาร์เบไลซิกเอาชนะเลสตาเบลเกต 3-1 ยังบอยพ่ายกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 1-3 อันเวิร์ดพ่ายกับทางด้าน FC ปอร์โตไป 1-4 และกลาสโกเซลติกเสมอแอตเลติโกมาดริดไป 2-2 สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม E อันดับ 1 เฟเยนูร์ดครับ 3 นัด 6 แต้ม 2 แอตมาดริด 3 นัด 5 แต้ม 3 ลาซิโอ 3 นัด 4 แต้ม 4 เซลติก 3 นัด 1 แต้ม กลุ่ม F นะครับ อันดับ 1 ปารีสแซงต์แชร์กแมง 3 นัด 6 แต้ม อันดับ 2 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 3 นัด 4 แต้ม อันดับ 3 นิวคาสเซิล 3 นัด 4 แต้ม และอันดับที่ 4 เอซีมิลาน 3 นัด 2 แต้ม กลุ่ม G อันดับ 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 3 นัด 9 แต้ม อันดับ 2 อาร์เบไลซิก 3 นัด 6 แต้ม อันดับ 3 ยังบอย 3 นัด 1 แต้ม อันดับ 4 เลสตาเบลเกต 3 นัด 1 แต้ม กลุ่ม H อันดับ 1 บาร์เซโลนา 3 นัด 9 แต้ม อันดับที่ 2 ปอร์โต้ 3 นัด 6 แต้ม 3 ชัตตาโดเนตครับ 3 นัด 3 แต้ม และ 4 อันเวิร์ดครับ 3 นัดไม่มีแต้ม ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ พีมัสเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ 3-0 บริสตอลซิตี้พ่ายอิปสวิชทาวน์ 0-1 เบอร์มิงแฮมซิตี้พ่ายฮัลซิตี้ 0-2 ลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะโคเวนทรีซิตี้ 2-0 เพรสตันนอร์ทเอนด์เสมอเซาท์แฮมป์ตันไป 2-2 และสโต๊กซิตี้เอาชนะลีดยูไนเต็ดไป 1-0 ผลฟุตบอลรอบโลกที่น่าสนใจนะครับ ในส่วนของลีกไวท์เขาลีกาของฟินแลนด์ HJK พ่ายกับทางด้านของอูลูไป 2-3 และฮอนก้าเอาชนะอินเตอร์ตูคูไป 1-0 ผลฟุตบอล U-17 ชิงแชมป์ยุโรปรอบคัดเลือก สเปน U17 เอาชนะมอนตาไป 7-0 ไอร์แลนด์นะครับพ่ายกับทางด้านกรีซไป 0-2 บัลแกเรียเสมอบอสเนียนะครับไป 1-1 นอร์ทมาซิโดเนียพ่ายกับทางด้านสโลวาเกียไป 0-4 อิตาลีเอาชนะซานมาริโนไป 4-0 และฮังการีเอาชนะอันดอร่าไป 2-0 โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ